เอาละครับเรื่องก่อนหน้านี้นะครับก็เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยไปแล้วนะครับมาทางเรื่องวรรณคดีไทยกันมากดีกว่านะครับผมในที่นี้นะครับมีหนึ่งคนนะครับที่เคยเป็นตัวท็อปทางด้านวรรณคดีไทยนะครับเรื่องรามเกียรติ์ครับผม
คุณคิดว่าใครคุณไว้อะถ้าเป็นคุณคิดคุณว่าใคร
วรรณนนท์
เพราะอะไรฮะ
ผมว่าน้องน่าจะทำได้อะไรพวกเนี้ย
ไม่ทีมงานเขาไม่เอาคนที่มีคำตอบมาถามหรอก
เออน่า
แต่ก็ไม่แน่หรอก
ก็ไม่แน่
หลอกทีมงานหลอกไง
เพราะไม่ไม่เพราะว่ารามเกียรติ์ตัวละครมันก็เยอะมันเหมือนมันก็แบบเหมือนอารมณ์มาเวลมันก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันนะชมพูพาหนุมาน
จอดจอด
เอ้าไปไม่ถูกเลย
ถ้าได้คำตอบแล้วนะครับเปิดแผ่นป้ายครับ
ณนนท์ณนนท์โอปอสณนนท์ณนนท์นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีแล้วพี่เฟยผมมาคนหนึ่งณนนท์ยัง ไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวนะอ่ะถามณนนท์ก่อนเลยทำไมยังไงยังเชื่อยังตามพี่เฟยอยู่
มันต้องถูกสักข้อแหละพี่
คิดว่าสไตล์พี่เฟยนี่ก็น่าจะชอบวรรณคดีไทย
ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย อันนี้คือยังไม่ล้มแต่เมื่อกี้เลยนะ
พี่เฟยล่ะพี่เฟยตอบใคร
โอม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมันสวดมนต์แล้วด้วยไง เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมาทางนี้ได้
แต่คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นโอม
น่าจะเป็นโอม
แต่แจนตอบณนนท์
ณนนท์
เพราะอะไรครับ
รู้สึกว่าณนนท์มันดูแบบ อย่างที่จอร์จบอกว่าชอบมาเวลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอันเนี้ยตัวละครเยอะเหมือนกันแล้วดูแบบจำอะไรเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เจโอตอบใครคะ
คือผมว่าณนนท์เนี่ยเป็นเด็กที่น่าจะน่าจะมีความอินอินอะไรบางอย่างแบบเนี้ยคือและอย่างก็เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กนะอาจจะชอบอ่านแล้วก็อินเออกับศาสตร์เรื่องพวกนี้นะเรื่องของวรรณคดีไทยอะไรเงี้ย
ใครนะครับผมที่เคยเป็นตัวท็อปทางด้านวรรณคดีไทยนะครับเรื่องรามเกียรติ์นะครับยกมือขึ้นครับ
รู้สึกว่าณนนท์มันดูแบบจำอะไรเก่ง
ณนนท์เนี่ยเป็นเด็กที่น่าจะอินอะไรบางอย่างแบบเนี้ย
ยากมากวันนี้ยากมากเลยยากมาก
ยากมาก
ยากมากวันนี้ยาก
เดาอะไรไม่ถูกเลย
ไม่น่าเชื่อเป็นน้องเฟย
ถามจริง
น้องเฟยคุณเป็นตัวท็อปเรื่องรามเกียรติ์เหรอครับ
คือไม่คือเราชอบมันเป็นมันจะเป็นวิชาเดียวที่เราเราชอบอ่านคือเราไม่ชอบอ่านหนังสือ
ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่รามเกียรติ์
มัธยมครับมัธยมก็คือเหมือนแบบพอมันมีวิชาวรรณคดีอ่ะแล้วแล้วถ้าเขาให้เราอ่านแล้วเหมือนอ่านนิทาน
ครับ
เราก็จะอ่านไปเรื่อยๆอ่านอ่านอ่านไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นวิชาเดียวที่เราอ่านได้
เป็นตัวท็อปเลย
คือรู้เรื่องเลยเหรอจำจำอะไร
พอได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันก็คือแบบเหมือนเลือนลางบางอย่างที่เราไม่ได้อ่านแต่ว่าคือตอนนั้นก็คือจำได้หมดว่า อะไรเรื่องเรื่องยังไงเรียงอะไรมายังไงใครเป็นใคร
ครับ
สมัยก่อนนี่มันจะมีแบบพวกการ์ตูนเป็นเซตอะพี่งานหนังสืออย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อขอแม่ซื้อมาอ่านก็สนุกมันคือเหมือนอ่านการ์ตูนแหละ
วันนี้นะครับไหนๆเฟยบอกว่าเป็นตัวท็อปนะฮะเรื่องของนะครับวรรณคดีไทยรามเกียรติ์เราก็เลยมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆมาทดสอบว่าเฮ้ยเขายังจำได้หรือเปล่าเขารู้จริงหรือเปล่าอ่ะให้จอร์จช่วยด้วย
จอร์จช่วยด้วยจอร์จช่วยด้วย
เรือนรางอ่ะพี่โหตั้งแต่เด็กอ่ะ
เลือนเลือน
เอาละครับมาดูบททดสอบนะครับจากเรื่องรามเกียรติ์กันนะครับจะมีทั้งเป็นภาพนะฮะแล้วก็เป็นข้อความหรือว่าเหตุการณ์ที่เขาทำด้วยแต่ว่าต้องตอบว่าตัวละครนั้นคือตัวละครอะไรนะครับจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับอ่ะตัวแรก ปึ๊บ
อ้าวเฟย
แม่ของมัจฉานุ
แม่
แม่ของมัจฉานุชื่ออะไรอ่ะ
สุพรรณมัจฉา
สุพรรณมัจฉาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เออแต่เราชื่อเราจำมัจฉานุเราจำมัจฉานุ
นะครับอ่ะต่อไปนะครับตัวต่อไปหนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอันนั้นมัจฉานุ
มีหางปลา
อะไรนี่
มัจฉานุ
มัจฉานุ ถูกต้องและคำถามมีว่าผู้ที่ทำให้ทศกัณฐ์ต้องสิ้นชีวิต ในตอนท้ายเรื่องคือผู้ใด
ใครบีบกล่องดวงใจทศกัณฐ์อ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันมายาลาบ
ใช่
พระรามปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พระราม
ให้ทายมาหนึ่งชื่อทายมาเล่นๆหนึ่งชื่อ
หนุมานนะ
หนุมาน
หนุมานเป็นคำตอบที่
โอ้ยเก่งถูกให้ณนนท์ไป
นี่แฟนพันธุ์แท้
ไอ้นนท์เก่งมาก
ต่อไป ใครหาวเป็นดาวเป็นเดือน
หนุมาน
หนุมาน ถูกต้อง ต่อไปนะครับพระอิศวรประทานพรใดแก่นนทก
นิ้วเพชร
ถูกต้องนนทกคือชาติที่แล้วของตัวละครใด
ทศกัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์ถูกต้อง
เก่งมากเก่งมากพูดได้เก่งมาก
ทศกัณฐ์มีกี่หน้าและกี่มือครับ
สิบหน้ายี่สิบมือ
สิบหน้ายี่สิบมือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่งสมก็เป็นตัวท็อปจริง ๆ เลยแหละครับ ถามปุ๊บตอบปั๊บแม่เพื่อนร่วมห้องก็เฉียบไม่ต่างกันเลย เรียกว่าเก่งยกห้องก็ว่าได้